เอาละครับ สวัสดีคุณผู้ชม วันนี้เราก็มาเริ่มกันเลย อันนี้ก็จะเป็นเนื้อเรื่องนะ ภาคนี้มันก็ค่อนข้างแบบยังไง เข้มข้นหน่อยอะ แต่อาจจะมืดๆหน่อยก็ได้ โอ้โหมืด โอ้โห ดู มันเพิ่มพลังเลคิงเหรอเนี่ย แล้วก็จะมาสู้กับอุลตร้าแมนตัวไหนวะ เอาอุลตร้าแมนธรรมดานี่ โอ้โห มันต่อยกันเด็นเลยดูมัน ภาคนี้มันก็เน้นเรื่องไปหลักนะเนี่ย เป็นในเรื่องเดียวภาคเนี้ย เฮ้ย ไอ้หนอนเลดคิง ไอ้ปลาไหลเลดคิงนี่ว่า ไม่ใช่หนอน พูดผิด โอ้ภาคนี้มีอุลตร้าแมนตัวปลอมด้วย เจ้าแฮะพระเอกของเรา โอ้โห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 แม่เบาตันผ่านนี้เข้ามาเว้ย
ウルトラマンファイティングエボリューションリバース。
เอาละ มาเริ่มกันเลยดีกว่า เมื่อกี้ได้ดู intro แล้ว ประทับใจมากเลย เป็นด่านไหนวะ ด่าน5นี่หว่าลืมไป หูช้างไอ้สัตว์ประหลาดหูช้าง
燃えろ怪獣退治。
มันคือตัวอะไรวะ กิ้งไปกิ้งมาปูตอน เอาละตามสเต็ปละตามสเต็ปหนังอุลตร้าแมนละ
なんということだ。よりにもよって最悪の怪獣を復活させるとは。
แล้วนักข่าวก็จะพูดปุ๊บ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  แต่เราไม่รู้แปลว่าอะไร พระเอกมาแล้ว กระโดดด็อกคิกข้างหลังครับท่าน โอ้โห โอ้โห เอาอีกแล้ว เดี๋ยววัดหมัดขวาตรง นี่โอ้โห ดูมัน ลูกเตะสามเหลี่ยม โอ้โห ไม่ทันเลยไม่ทัน ต่อยก็ได้ต่อยเอาก็ได้ นี่ แหมโอ้โหดู ทำไมกดจังวะ ต่อยกันอ่ะต่อยกันได้อ่ะ ไม่กดก็ได้ ปัวอ่ะต่อยปัวให้ โอ้โหกดยังวะนี่ไงต่อยแม่ หมัดขวาตรง มาที่ไหนหมัดขวาฮุกต่างหาก ลูกเตะ triple kick โอ้โห โอ้โหเอายะเอายะดูมันดูมัน โอ้โหดู ทำไมถึง ไม่เกรงใจกูเลยกูเป็นน้องคนเล็กของพี่น้องอุลตร้านะ โอ้โหดูเอายะ ไอ้ปัวนี่อ่ะ อย่างมึงต้องเจอนี่ เคยเห็นเปล่า ท่าไม้ตาย น้ำแสงสตอเรียมนั่นเอง อร่อยไหม เที่ยงครับท่าน
復活したタイラントを撃破したウルトラマン太郎は、
อ้าวอะไรจบแล้ว ทำไมอ่อนจังวะ
怪しい地震が多発する火山地帯の調査に向かった。
หัวไฟ มีตัวอะไรอยู่วะ
なんといっても活火山だからな。気をつけて調査しろよ。
อ๋อนึกว่าใคร
落ち着け。
ตัวเก่าเรานี่เองตัวเก่าอุลตร้าแมนนี่เอง
どんな怪獣だ。
แล้วก็จะคำราม ลุยขอบใจนะที่เติมพลังหลอดกูเต็ม โอ้โหโอ้โหอัดกูเหรอโอ้โหอัดกูอีกแล้ว อัดกูอีกแล้วเหรอ โอ้ทำไมกดยากกดเย็นจังวะ โอ้โหกันกูอีก ลูกเตะ triple kick โอ้โห นี่ นี่เป็นไงเจอ ตกโอ้โหมึงเอ้ยใจเย็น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 ตกพื้นไหมเอ้ยตกไม่ดีตกไม่ดีตกเปล่าไม่ตกไม่ทำไมไม่ตกวะ อ้าวไม่ตกนะกูอัดก็ได้กูอัดกูนี้ก็ได้ฮะ กันอีกแล้วเหรอ กันอีกแล้วเหรอ โอ้โหอัดหลังแม่งเลย ถีบหลัง ลูกเตะ triple kick อีกรอบเป็นไง ถีบ นี่ อย่างมึงเจอนี่ ชอบความร้อนนักใช่ไหม เดี๋ยวกูจะทำให้มึงร้อนมากกว่านี้อีก กอดกันทีเถอะ ใช่ไหมเสียใจด้วยคุณไม่ได้ไปต่อ แวบ เท่าไหร่ได้เอโอ้โหเป็นไง สุดยอดเลยแม่ เรานี่เก่งจริงเลยนะ ไปมีด่านไหนอีก อ้าวได้เล็กคิงมาครับท่าน โอ้ได้เอด้วย
ウルトラマンファイティングエボリューションリバース。
ไหนดูที่ได้ตัวอะไรมั่ง ไหน อ๋อ EX เล็กคิงนี่เอง โอล่าเล็กคิงเอเล็กคิง EX ไอปลาไหลเอเล็กคิงนี่หว่า ตาเซเว่นเซเว่นเซเว่น
ウルトラマンファイティングエボリューションリバース。
ละครับทุกคน วันนี้ก็เอาไว้เท่านี้นะ ไปละง่วงนอนละตัดจบแบบ ฉบับผมเอง บ๊ายบาย